สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับรายการ 10 Minutes Podcast นะครับ Podcast ดีๆ ที่จะเสิร์ฟความรู้และก็เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยในเรื่องของ how to การพัฒนาตนเอง และก็จิตวิทยานะครับ พบกับผม ทีมสุทธิพงศ์นะครับ วันนี้เรามาต่อกัน กับ 20 สิ่งที่ คนเราควรจะ ตระหนักรู้นะครับ ก่อนที่จะสายเกินไปในชีวิต มาสู่ข้อที่ 11 นะครับ เขาบอกว่า success is a relative terms นะครับ ความหมายก็คือความสำเร็จคือนิยามของแต่ละคน นะครับ ผม shortcut แล้วก็พยายามวิเคราะห์คำคำนี้ ท่านผู้ฟังอาจจะลองฟังสำนวนภาษาอังกฤษที่เขาเขียนไว้ก็ได้นะครับ ก็บอกว่า success is a relative terms. As kids, we thought to reach for success. What does that really means? Success to one person could mean the opposite for someone else. Define your own success. ผมก็เลยคิดว่าน่าจะคำสุดท้ายนี่แหละที่เกี่ยวข้องกับเรื่องในหัวข้อที่ 11 ก็คือการที่สุดท้ายแล้วความสำเร็จมันก็ไม่มีใครนิยามได้หรอกครับ นอกจากตัวเราเองนี่แหละ ที่จะเป็นคนนิยามว่าอะไรคือความสำเร็จอะไรคือความล้มเหลว สุดท้ายก็ขึ้นอยู่กับ mindset ของเรานี่แหละ หากเรามอง สิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้วเราสามารถที่จะ คิดเป็น positive ได้ สามารถคิดเพื่อเอาตัวรอดได้ คิดเพื่อหาทางออกได้ นั่นแหละก็คือเป็นความสำเร็จได้เช่นกันครับ ข้อที่ 12 ครับ You can't change your parents อันนี้จริงแท้แน่นอนที่สุดใน 3 โลกเลยครับ บางครั้งเราอาจจะเรียนจบสูงนะครับ อาจจะมีความรู้มากกว่าพ่อแม่สุดท้ายนะครับ พ่อแม่ก็ยังคิดว่าเราก็คือลูกของท่านนะครับ ดังนั้นการที่จะไปเปลี่ยนความคิดความอ่านอะไรของพ่อแม่บางครั้งก็เป็นสิ่งที่ยาก แต่ว่าก็มีวิธีนะครับ หนึ่งก็คือทำให้ดูนะครับ หรือว่าลองให้ท่านลองทำดู นะครับ ถ้าเกิดว่าลองปรับเปลี่ยนสิ่งแวดล้อม ลองให้ท่านทำดูบางครั้งท่านอาจจะเปลี่ยนเป็นความคิดเปลี่ยน มุมมองทัศนคติของท่านได้นะครับ ข้อที่ 13 ครับ The only person you have to face in the morning is yourself นะครับ คือตัวคุณเองนั่นแหละนะครับ ที่จะต้องเผชิญใน รุ่งเช้าของแต่ละวันก็คือตัวเราเองตัวคุณเองนะครับ เขาใช้สำนวนภาษาอังกฤษต่อไปนี้นะครับ When you are younger, it feels like you have to please the entire world. You don't. Do what makes you happy and create the life you want to live for yourself. You see someone you truly love staring back at you every morning if you can do that นะครับ สุดท้ายแล้วก็คือว่าก็บอกว่า ในทุกๆเช้าเนี่ยก็คือว่า ที่คุณต้องเผชิญก็คือตัวคุณเองดังนั้น บางครั้งเราก็ต้องเขาเรียกว่าใจดีกับตัวเองไว้นะครับมันมีสำนวนหนึ่งที่ผมจดไว้ในไดอารี่เลยแล้วก็ชอบมาก็บอกว่า ถ้าคุณไม่ให้อภัยตัวเอง โลกทั้งใบก็ไม่เหลือใครเป็นเพื่อนแล้วคำนี้ก็โดนมากครับ ข้อที่14ครับ Nothing feels as good as something you do from the heart นะครับ ก็คือว่าไม่มีอะไรดีไปกว่าบางอย่างที่ คุณทำมันจากใจจริงนะครับทำมันจาก เขาเรียกอะไร the bottom of your heart นะครับทำมาจากก้นบึ้งของหัวใจจริงเลยนะครับก็บอกว่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานเรื่องครอบครัวเรื่องความสัมพันธ์เรื่อง ธุรกิจอะไรก็ตามถ้าคุณทำมันจากใจของคุณจริงๆจาก passion จากสิ่งที่คุณรักมันจริงๆครับ ผู้คนจะรู้สึกได้ผู้คนจะรู้สึกแล้วก็จะตระหนักได้ว่าเฮ้ย คุณทำมันด้วยความจริงใจ เมื่อนั้นแหละครับมันจะเกิดเขาเรียกว่าความน่าเชื่อถือเกิดเครดิตเกิดสิ่งที่ผู้คนก็จะมั่นใจกับตัวคุณเองครับดังนั้นความมั่นใจ สิ่งที่คุณทำหรือสิ่งที่คุณพูดนี้มันแสดงออกได้จากท่าทางจากกายภาพจากเขาเรียกว่าจากบุคลิกลักษณะของคุณได้ดังนั้นนี้ จะทำอะไรก็แล้วแต่บางครั้งเราก็ต้องทำมันออกมาจากใจจริงๆนะครับ ข้อต่อไปครับข้อ15 Your potential is directly correlated to how well you know yourself นะครับข้อนี้นะครับความหมายก็คือศักยภาพของคุณมีความสัมพันธ์โดยตรงนะครับกับ ว่าคุณรู้จักตัวเองดีแค่ไหนอันนี้ก็ย้อนกลับไปเกี่ยวกับธรรมะในทางพระพุทธศาสนาเช่นกันนะครับในพุทธศาสนาสุภาษิตที่ว่า อัตตาหิอัตโนนาโถตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตนนั่นเองนะครับ คือ หลายๆ ครั้งที่ฟังไม่ว่าจะเป็น The Money Coach นะครับหรือว่า คนที่ประสบความสำเร็จในระดับโลกไม่ว่าจะเป็นบิลเกตวอร์เรนบัฟเฟต เขามักจะพูดประโยคหนึ่งก็คือว่า ยิ่งคุณรู้จักตัวเองมากเท่าไหร่ นะครับคุณก็จะยิ่งประสบความสำเร็จเร็วมากเท่านั้นนะครับมันเหมือนเป็น keyword บางอย่างที่อาจเราที่เป็นคนธรรมดาทั่วไปอาจจะต้องหาคำตอบด้วยตัวเองแล้วว่าเฮ้ยมันจริงมากเนี่ยมากน้อยแค่ไหนตามคำที่เขาบอกนะครับ ข้อต่อไปครับข้อ16ครับ everyone who doubts you will always come back around นะครับอันนี้นี่ก็ แปลเป็นไทยก็เหมือนว่าทุกคนที่สงสัยในตัวคุณนะครับก็สุดท้ายแล้วเขาก็จะวนเวียนกลับมาหาคุณเสมอนะครับอันนี้ พูดง่ายก็คือว่า เขาก็ยกตัวอย่างว่าบางครั้งผู้หญิงที่คุณจีบนะครับ แล้วเธอก็ไม่ได้สนใจคุณ แต่พอการเวลาผ่านไปแล้วคุณมีฐานะหน้าที่การงานดีขึ้น หรือคุณแต่งตัวดีขึ้น คุณมีไลฟ์สไตล์ที่ดีขึ้น โดดเด่นขึ้น เธอก็อาจจะตัดสินใจกลับมาลองคุยกับคุณดูก็ได้ อันนี้ก็เป็นผลมาจากเหมือนกับ บางครั้งเขาพยายามจะสื่อว่า ให้เราเชื่อมั่นในตัวเองไว้นะครับ ไม่ว่าจะถูกปฏิเสธ หรือจะถูกบูลลี่ จะถูกคนอื่นกดหรือเหยียด หรือจะ ดูถูกเท่าไหร่ก็ต้องให้เชื่อมั่นตัวเองว่า สุดท้ายแล้วเราก็อยากจะพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น เปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้นนะครับ ซึ่ง สิ่งเหล่านี้แหละครับที่อยากจะบอกว่าบางครั้งเราก็ต้องเชื่อมั่นในตัวเอง แล้วก็หากเราต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้นเนี่ยให้ลองคิดซะว่า วันหนึ่งหากเราสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้นได้แค่ 1% 1 ปีเนี่ยคุณจะ สามารถที่จะเขาเรียกว่าเป็นคนที่เก่งขึ้นได้ 365% เลยครับ อันนี้คือพลังของการทำน้อย แต่ว่าเป็นการสั่งสมพลังเป็น exponential นะครับผม ข้อต่อไปครับ ข้อที่ 17 You are a reflection of the five people who spend the most time with นะครับ คำนี้ก็เป็น เหมือนกับหนังสือในปัจจุบันที่ดังๆมากเลยครับ ที่พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของ คน5คน ที่เป็นค่าเฉลี่ยนะครับที่ เราอยู่ด้วย ก็จะบ่งบอกถึงไลฟ์สไตล์บ่งบอกถึง mindset ทัศนคติของเราได้นะครับ ซึ่งบางครั้งก็เป็นการที่สะท้อนย้อนกลับมาหาตัวเราด้วยว่าเฮ้ยเราอยู่กับคนเหล่านี้นี่ ชีวิตเรามันเป็นยังไง มันดีขึ้นไหมหรือมันเสมอต้นเสมอปลายมัน ก็เรียกว่าเป็น middle middle อยู่หรือว่าต่ำลงนี่นะครับ ดังนั้นอันนี้ก็แน่นอนครับ ถ้าพูดถึงเรื่องหลักของมงคล 38 ประการในข้อแรกที่พระเจ้าตรัสไว้เลยนะครับ ก็คือเรื่องของอเสวนาจะพาลานังปันติตานันจะเสวนาครับ คือการเลือกคบคน นะผู้คนก็มีส่วนที่ช่วยผลักดันเรากดเรา หรือจะช่วยส่งเสริมเรา inspire เราก็ยังได้เลยครับ หรือจะช่วยทำให้ธุรกิจเราหน้าที่การงานเราทัศนคติเราดีขึ้นนะครับ ดังนั้นเริ่มจากการคบผู้คน เลือกสรรมิตรผู้คนให้มี mindset มีทัศนคติที่คล้ายๆกัน เชื่อว่าเราจะอยู่ในสังคมหรืออยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ช่วยผลักดันเราให้มีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นได้ครับ ข้อ 18 ครับ Beliefs are relative to what you pursue นะครับ ก็คือ ความสัมพันธ์นะครับ ความเชื่อของคุณนะครับ จะสัมพันธ์กับสิ่งที่คุณใฝ่หาเสมอ นะครับ ก็เหมือนกับคิดเช่นใดก็จะได้เช่นนั้นนะครับ มันเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่า หากเรามีความเชื่อยังไงอ่ะ เราก็จะมุ่งไปทางนั้นเสมอแหละครับ เหมือนเรามีปลายทาง มีธงที่ปักไว้ตรงไหน สุดท้ายแล้วเราก็จะเบี่ยงเข็มตัวเองไปในทางนั้น ดังนั้นการที่เริ่มจาก mindset ที่ดี mindset ที่อยากจะพัฒนาตัวเอง ไม่ใช่เพื่อใครหรอกครับ สุดท้ายมันก็เพื่อตัวเราเองที่จะพัฒนาตัวเองให้เป็นคนที่ดีขึ้นไป นะครับ อันนี้มันก็สุดท้ายเราก็ได้ประโยชน์ของตัวเราเองนะครับ ข้อ 19 ครับ anything can be a vice นะครับ คำนี้เหมือนเขาอยากจะ เตือนว่าอะไรๆก็ได้ที่เป็นรองเหมือนกับว่า บางครั้งเราอย่าเป็นคนที่ตามคนอื่นมากนะครับ จงเป็นตัวของตัวเองเหมือนกับว่ามันมีคำคำหนึ่งในโลกธุรกิจเขาบอกว่า ให้เราแบบต้องเป็นคน make the dust ก็คือว่า อย่างน้อยที่สุดก็เป็นคนแรกที่สร้างสิ่งใหม่ขึ้นมา และคนที่เหลือก็จะตามเรา ครับมันเหมือนเป็น เหมือนยกตัวอย่างก็ได้ครับว่าถ้าในอดีตอย่างเช่นว่า เราจำได้ใช่ไหมครับว่าใครเป็นคนแรกที่ไปเดินดวงจันทร์ แต่เราจำไม่ได้ว่าแต่คนน้อยคนจะจำได้ว่าคนที่สองที่ไปเดินดวงจันทร์คือใครอย่างนี้ครับ ใครเป็นคนแรกที่ประดิษฐ์หลอดไฟ แต่เราจำไม่ได้ว่าใครเป็นคนที่สองที่ประดิษฐ์หลอดไฟ นั่นแหละครับ ถ้าเราเป็นคนแรกในทุกๆสิ่งหรือในสิ่งใหม่ๆได้ ผู้คนจะจดจำเราได้แล้วเราก็จะสร้างความแตกต่างเป็นเอกลักษณ์ให้กับตัวเราเองได้ครับ ข้อที่ 20 ครับ Your purpose is to be you นะครับ ก็คือ สุดท้ายแล้วเราก็อาจจะต้องฟังเสียงหัวใจตัวเองนะครับ อย่าได้แคร์สายตาคนอื่น อย่าได้แคร์ความคิดคนอื่นที่มองเรามานะครับ จนบางครั้งมันก็ทำให้เราไม่เป็นตัวของตัวเอง อะไรแบบนี้นะครับ บางครั้งการที่เรา จะทำอะไรที่ดีขึ้น ก็ต้องกล้าที่จะแตกต่าง กล้าที่จะมองในมุมที่คนอื่นไม่มอง กล้าที่จะคิดต่างจากคนอื่นนะครับ ถึงเราถึงจะเรียกได้ว่ามีความเชื่อมั่นให้ตัวเองได้นะครับ แต่ว่าสิ่งนี้อาจจะทำยากสำหรับคนทั่วไป แต่ว่าถ้าเราไม่เริ่มทำไม่ลองทำไม่ลองเป็น ไม่ลองยืนยันความคิดของตัวเองดู บางครั้งเราก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มจากจุดไหน ดังนั้น ตัวเราเองนี่แหละครับ จะต้องสร้างพลังสร้าง ความเชื่อมั่นให้กับตัวเองให้ได้ แล้วก็ สุดท้ายครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับ ก็ ชีวิตก็ขึ้นอยู่กับตัวเรานี่แหละครับหากเราอยากใช้ชีวิต อยากพาตัวเองไปสู่ที่ดีๆ แล้วก็มีโอกาสได้ใช้ชีวิตกับผู้คนที่ เขาเรียกว่ามี mindset ที่คล้ายๆเรา เราก็ต้องพาตัวเองไปนะครับ ผมไม่มีใครที่ จะมาบันดาลให้เราได้นะครับ ดังนั้น